ทาน
วัดป่าเลไล
ทานกล้วย ข้าวต้มมัดหรือยัง
ยัง
นี่
เอา เมื่อ คือโดยธรรมเนียม ของฆราวาส เมื่อ ไปใช้สถานที่ใด เจ้าของสถานที่ต้องกล่าวต้อนรับซะก่อน ส่วนใครจะมาเป็นเจ้าของเรื่องจัดก็อีกเรื่องหนึ่ง เอา เสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหมด เงียบนะ ครูสมัยก่อน มันนิสัยเสีย พูดอะไรแล้วอยากให้คนฟัง ก็ ถ้าพูดแล้วยังมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เลื่อนนู้นเลื่อนนี้ไม่ทำท่าเหมือนกับ ไม่มีความหมาย มันก็ พูดแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์ ก่อนอื่น ในฐานะ จิปาถะภัณฑ์สถานบ้านคูบัว ขอต้อนรับ คณะครูบาอาจารย์ ท่าน ด็อกเตอร์ ทั้งหลาย ที่เข้ามาร่วม เสวนาพูดคุย กันในวันนี้โดยใช้ สถานที่จิปาถะ เป็นสถานที่ จัด เสวนา ก็ จิปาถะถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูง ในฐานะที่เป็น ได้รับ เกียรติจาก ผู้ทรงเกียรติทรงความรู้ จาก วงการวิชาการทั้งหลาย ที่จริงที่ไหนก็จัดได้ พูดได้ แต่ ด็อกเตอร์ ผู้หญิงที่
เป็นพันค่ะ
เป็นพัน
ค่ะ
ท่านอยากจะมาที่นี่ ให้เกียรติกับที่นี่ ก็ขอขอบคุณ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับ กับ ครูบาอาจารย์แขกเรือนักวิชาการทั้งหลาย ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าผมเองอายุจะมาก แต่ก็คงไม่เกินไป แก่ยังไม่ถึงที่ แก่ครึ่งๆกลางๆ เพิ่ง80กว่า ก็อยู่ในเกณฑ์ครึ่งๆกลางๆที่จะอยู่หรือจะไป ก็เมื่อได้เวลาอันสมควร ผมก็ขอมอบพื้นที่ตรงนี้ให้ครูบาอาจารย์ นักวิชาการท่านผู้รู้ทั้งหลาย ได้ดำเนินการต่อไป สวัสดีครับทุกท่าน
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุอายุวัณโณ
สวัสดีครับ
สุขัง พลัง
ขออนุญาตแนะนำก่อนนะคะคุณพ่ออุดมคะคือในวันนี้เรามีกิจกรรมในเรื่องของการสัมมนา <coughs> ทวารวดีนะคะในบ้านคูบัวนะคะอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีแห่งนี้ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จากจิปาถะภัณฑสถานนะคะของอาจารย์ดร.อุดมสมพรได้ให้โอกาสทีมงานเข้ามานะคะก็ทีมวิจัยของเราเนี่ยคะก็จะมีรายนามดังนี้นะคะมีพระอาจารย์พระครูอนุกูลกัลยาณกิจด็อกเตอร์นะคะรองเจ้าคณะอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
สาธุ
นะคะแล้วก็พระอาจารย์พระครูสถิตธรรมลังการด็อกเตอร์นะคะ
เจริญพร
เจ้าคณะตำบลค่ายบางระจันค่ะนะคะแล้วก็พระอาจารย์สมุสามารถจตมโลเป็นอาจารย์ประจำวิทยาลัยสงฆ์เป็นผู้วิจัยนะคะแล้วก็จะมีเพนพันธ์ค่ะเป็นหัวหน้าแผนงานวิจัยนะคะวันนี้ก็ได้เชิญทางผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นผู้เชี่ยวชาญและก็มีความรอบรู้เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะคะก็จะมีเจ้าของสถานที่แห่งนี้แล้วก็เป็นผู้ทรงภูมิทรงความรู้ในเรื่องของทวารวดีนะคะคืออาจารย์ดร.อุดมสมพรนะคะแล้วก็จะมีท่านอาจารย์ท่านทนายธนิศักดิ์แป้งบ้านภูหลวงนะคะก็มีความสนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์ทวารวดีนะคะอีกท่านหนึ่งคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ฉันทัศน์เพียรธรรมนะคะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะมีความเชี่ยวชาญแล้วก็สนใจทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ทวารวดีหลายท่านนะคะท่านอาจารย์ธรรมนูญนะคะสะเอี่ยมนะคะท่านก็ศึกษาเรื่องทางประวัติศาสตร์อยู่นะคะแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญของบ้านคูบัวเรานะคะแล้วก็อาจารย์สุกัญญานะคะเป็นรองหัวหน้าพิพิธภัณฑ์ราชบุรีนะคะก็มาอนุเคราะห์ให้ข้อมูลเราด้วยรวมถึงท่านผู้ใหญ่ดิเลกนะคะสุริยจันทร์นะคะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีความรู้องค์ความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ทวารวดีของบ้านคูบัวเราก็จะมาร่วมแลกเปลี่ยนกันในวันนี้นะคะก็ในโอกาสนี้ก็ถือว่าขอบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งเราลืมไม่ได้เลยนะคะคนนี้นะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยดีกว่าเพราะว่าท่าน ทำงานวิจัยทางด้านทวารวดีที่อู่ทองสุพรรณบุรีนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะดร.พระครูโสพลวีรานุวัฒน์นะคะขอบคุณมากวันนี้ท่าน
ครับสาธุครับ
เสียสละมาร่วมกิจกรรมเพราะว่าท่านมีงานภารกิจในเรื่องของการบริหารงานของวิไลด้วยนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสอันสมควรแล้วนะคะก็ เข้าเรื่องเลยนะคะคุณพ่อนะคะก็ขอเชิญอาจารย์ซีช่วยนำให้นิดนึง
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ พุทธศาสนามาที่บ้านเราได้อย่างไรเนี่ย ที่จริงเป็นคำตอบที่ง่ายและก็ยากไปพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าในมุมของเราที่เราทำวิจัยเนี่ยคือเราต้องการคำตอบที่ง่ายๆชาวบ้านฟังและเข้าใจ นะครับคือคำตอบยากๆอ่ะกรมศิลป์เขาก็ทำอยู่แล้วล่ะ แล้วก็มหาวิทยาลัยศิลปากร เขาก็ทำอยู่แล้วล่ะครับ เพียงแต่ว่าคำตอบที่ยากๆอ่ะ ท้ายที่สุดถ้าเกิดว่าชาวบ้านฟังแล้วไม่เข้าใจพระเอาไปเทศไม่ได้เนี่ย ท้ายที่สุดมันจะกลายเป็นว่า ประวัติศาสตร์มันจะอยู่กับที่ครับคือมันไม่ไปไหน แล้วก็กลายเป็นว่าทุกวันนี้เราก็จะใช้ ความเข้าใจที่มันง่ายเป็นนิทานเหมือนเมื่อก่อน ก็คือทำนองว่าพระเจ้าอโศกส่งสมณทูตมาพระโสนะพระอุตระ เสร็จแล้วสมณทูตก็มาถึงบ้านเราต่อมาก็มาถึงสมัยทวารวดีไม่รู้จะพูดอะไรก็ข้ามมาในสมัยสุโขทัยเลยแล้วกัน มันกลายเป็นว่า เส้นทางพระพุทธศาสนาครับ ยังคงเป็นเหมือนภาพที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่4อยู่เลย แล้วกลายเป็นว่าข้อมูลที่เรามีทั้งหมด ไม่สามารถที่จะทำให้มันง่ายได้ ไม่สามารถจะทำภาพทวารวดีให้มันง่ายพอที่ชาวบ้านจะเข้าใจว่าพระพุทธศาสนา มาถึงที่นี่ได้อย่างไร มาถึงที่นี่ได้อย่างไร คือโดยส่วนตัวผมเห็นความตั้งใจของงานวิจัยนี้นะครับว่าประโยชน์ที่ได้อะคือ งานวิจัยนี้ไม่ใช่เป็นงานวิจัยที่มันอลังการนะ แต่ว่าประโยชน์ที่ได้ผมว่าอลังการ อลังการเพราะว่าตั้งใจจะมาดูที่ราชบุรีที่อู่ทองแล้วก็จะไปโคกับที่อื่นเช่นนครปฐมแล้วก็ลพบุรีอะไรก็แล้วแต่ เพื่อที่จะทำภาพให้มันชัดขึ้น คือจากภาพเบลอให้เป็นภาพชัดจากภาพชัดทำให้มีโฟกัส โฟกัสที่ว่าเนี่ยก็คือเห็นลูกศร ว่า พุทธศาสนา ในช่วงพุทธศตวรรษที่10เป็นต้นมาครับเดินทางมาถึงบ้านเราได้อย่างไร เสร็จแล้วให้พระสงฆ์เนี่ยที่ได้อ่านปุ๊บเนี่ย เอาไปเทศต่อได้เลย เอาไปเทศต่อได้เลยอันนี้เป็นความตั้งใจ คราวนี้ผมก็ ขอปรึกษานะครับเนื่องจากว่างานวิจัยนี้จะแบ่งเป็น3ส่วนก็คือ การเกิดขึ้นของพระพุทธศาสนาที่มาถึงที่นี่ในส่วนที่1การเจริญขึ้นของพระพุทธศาสนานี่เป็นส่วนที่2แล้วก็การเสื่อมลงของทวารวดีพูดผิดพุทธศาสนาในทวารวดีนะครับ การเสื่อมลงของพระพุทธศาสนาในทวารวดีนี่จะเป็นส่วนที่3นะครับก็เหมือนจะขออนุญาตทำเป็นวงเสวนาชวนคุยไปทีละเรื่อง1 2 3อะไรประมาณนี้ครับไม่ทราบว่า ในวงเสวนานี้จะมีความคิดเห็นอย่างไรครับ อาจารย์เพ็ญพันธ์ครับ
ค่ะค่ะ
มีไหมครับมีไหมครับ
ก็ ในส่วนนี้ก็คือแลกเปลี่ยนกันได้เลยอะค่ะแลกเปลี่ยนในส่วนของแต่ละประเด็นดีกว่านะคะคุณพ่อนะคะแต่ละประเด็นว่า มาเกิดอย่างไรอารยธรรมทวารวดีในเขตคูบัวเป็นอย่างไรเราต้องปูฐานก่อนเลยค่ะว่า อารยธรรมทวารวดีที่มีการเล่าขานหรือว่าถูกบันทึกไว้ในทวารวดีเนี่ยในเมคูบัวเนี่ยมันเป็นอย่างไรก่อนนะคะ
ดีฟังก่อนก็ดีครับ
แต่ว่า คือโดยมุมมองนะคะว่ามันไอ้คำว่าเสื่อมสลายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบสูญหายไปเลย 100%เพียงแต่ว่ามีแหล่งใหม่เกิดขึ้นที่บูมขึ้นมาไปรุ่งเรืองที่อื่นที่นี่ก็เหมือนจะอยู่แหละแต่ยังมีอาการของการซบเซา ซบเซาอยู่ไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรมากมาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็เชิญท้องถิ่นก่อนนะครับ
ค่ะค่ะอยากจะให้ทางท้องถิ่นก่อนคุณพ่ออุดมก็ได้ค่ะเปิดก่อนเลย
จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องทวารวดี แต่ ในขณะที่ไม่รู้อะไรเลย ตั้งแต่เกิด ผมก็เกิดที่นี่ แต่ไม่รู้คำว่าทวารวดีคืออะไร มิหนำซ้ำเมื่อไม่รู้แล้วยังร่วมกัน ไม่อนุรักษ์รักษา หรือทำลาย เล็กๆน้อยๆเท่าที่ทำได้ ของเด็กในสมัยนั้น เพราะมันมีวัตถุกองวัตถุโบราณ
อันนี้คือไมค์ลอยใช่ไหมครับ
อยู่เยอะ คือในส่วนของผมนะ ในส่วนที่
ไม่รู้นะ
ตั้งแต่เล็กตอนนี้อายุก็
ดี
80 กว่าปี แต่ก่อนอื่นผมอยากจะ ให้ ผู้ใหญ่ดิเรกกับอาจารย์ธรรมนูญ ผู้ใหญ่ดิเรก ในฐานะ ลูกหลาน ของคนที่นี่ที่เกิดขึ้น กำเนิดขึ้น ในพื้นที่นี้ แล้วก็ อาจารย์ธรรมนูญ เป็นคนที่อื่นแต่มาได้ลูกได้เมียที่นี่ เมื่อ 30 กว่าปีมาแล้ว จะได้เป็นคนพูดต่อ ขอให้อาจารย์ ผู้ใหญ่ดีเลย ลองพูดลองคุยเกี่ยวกับประสบการณ์เกี่ยวกับคำว่าทวารวดี ที่อาจารย์ซึมซับ ว่า ถิ่นนี้เป็นถิ่นทวารวดี ขอเชิญ
ขออนุญาตนะครับ คนที่พูดเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอให้ถือสิ่งนี้ไว้นะครับ
เหน็บเสื้อได้
เหน็บเสื้อก็ได้ค่ะ
เหน็บได้ปะ
เหน็บได้ครับ
เหน็บยังไง
หรือจะถือไว้ก็ได้ครับจะถือไว้ คิดซะว่า
ไม่นะ ครับขอวันนี้ขอใจภาษาไทยยวนที่ผมเกิดอยู่ในตำบลคูบัวนี่นะ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปครับ แล้วก็อาจารย์ด็อกเตอร์แล้วก็อาจารย์ ครับทุกคนที่อยู่ในที่นี้เนอะ ครับ ไอตัว เฮาเนี่ยเฮาก็แปลว่าไอตัวข้าตัวค้อยตัวผมก็แปลว่าตัวเฮาภาษาไทยยวนที่นี้นะ เมื่อกี้อาจารย์ด็อกเตอร์อุดมสมพรมันบอกว่ามันก็คุยไปหมดแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องของผมอยู่ตรงนี้ครับ แต่วันนี้ ก็ ตัวเฮาเองเนี่ยมีความดีใจนะเกิดมาในชาติเนี้ย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ ตัวเฮาเองเนี่ยเกิดในตำบลคูบัว อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเนี่ยบรรพบุรุษของ เฮาเนี่ยก็เกิดแล้วสืบทอดกันมา ก็ถึงพอจะฮู้พ้องแต่บ่ฮู้หลายหรอก เกี่ยวกับเรื่อง ประวัติของ ที่ว่าเมื่อกี้นะ อู้ไปก็ชักจะลืมเดี๋ยวก่อนนะอายุมันก็หลายพอสมควรแล้วแหละ56แล้ว <laughs> ไอ้ตรงนี้เมื่อกี้อาจารย์มันบอกว่า เกี่ยวกับเรื่อง ทารวดี ที่เกิดขึ้นในตำบลคูบัวเนี่ยนะ จะเล่าเฉพาะตีหู้ เอาที่ได้ศึกษามาพอสมควรแต่บ่หลาย
ค่ะ
นะตีหู้มาก็คือทา รวดีเนี่ยมันเป็น เมืองสมัยเก่ามั้งตีหู้มาบรรพบุรุษมาเล่ากันมาว่า มันเป็นหมอนแล้วก็ขอม แล้วก็มาไทยยวน แต่คราวนี้ที่ศึกษามาเนี่ยว่าเอ๊ะทารวดีนี่มันมาจ้าใดความเป็นมาจ้าใด อ๋อไปไปมามาตอนน้อยๆอ่ะ ครูไปก็เล่าให้ฟังในโรงเรียนว่านี่ดู สิ่งที่มันเกิดขึ้นตะปุ้นตะเท่ที่องค์ใหญ่ๆนะองค์ใหญ่หมายความว่า เป็นก้อนใหญ่ๆ ไอ้ก้อนน้อยๆมันก็หกไปหมดแล้ว ไอ้ที่เหลือที่หู้ๆเนี่ย ฮู้มาตอนนั้นก็มีเนี่ยในวัดโขงเนี่ย ที่มีที่ยังหันอยู่ตีหนึ่ง แล้วก็มีอยู่บ้านลุงผู้ใหญ่เพียรอดีตลุงผู้ใหญ่ด้วยกัน มีอีกตีหนึ่ง แล้วก็หลังวัดโขง เอ้ยขออภัยหลังวัดคูบัว ตีหนึ่ง แล้วก็มีตี หน้าวัดหนองเกสรเนี่ยตีหนึ่ง แล้วก็มีอยู่ตี อีกตีหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าจะ ยังบูรณะไว้อยู่ ที่ ขออนุญาตนิดนึงลืมชื่อ บ้านดอน ก็เคยไปมา แต่แล้วเนี่ยตรงเนี้ย ยังผมก็เฮาก็เคยมานั่งคุยกับดร.อุดมสมพรว่า อาจารย์ดร.อุดมสมพร ขอถามสักน้อยนะ ว่าไอ้เมืองโบราณที่วัดโขงเนี่ยที่มันเป็นโคกเป็นห้องมันก็เนิน มันเป็นมาเจ้าใด ไอ้เฮาเองก็ได้ความรู้จากท่านอาจารย์ดร.อุดมสมพรเนี่ย ขออนุญาตกล่าวชื่อนะครับอาจารย์ดร.ที่เล่าให้ลูกหลานฟังจะได้สืบทอดเพราะฉะนั้น ทาราวดี ก็หมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นยุครุ่งเรืองในอดีตที่ผ่านมาสร้างไว้ตัดนั้นตัดนี้ตัดนั้นทั้งหมดมี44ตี้นะในตำบลคูบัวเนี่ย ที่เป็นเมืองไอ้เนี่ย ทาราวดีนะ มันเป็นมอญก่อนแล้วก็ขอมแล้วก็มาลงไทยยวน ใช่ไหมตรงเนี้ยนะแต่เตาตีหู้นะแต่แล้วทาราวดีเนี่ย ก็คิดว่าเมื่อก่อนนี้เคยรุ่งเรืองมาในอดีตละ มอญเนี่ยนะ มอญนี่เคยรุ่งเรืองมาในอดีตเสร็จแล้วเขามาอยู่ตรงเนี้ย นี่เป็น บรรพบุรุษเล่าให้ฟังนะอาจารย์นะก็มาเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
จะผิดจะถูกจะใดบู๊ ฮับมาเฮาฮับความหู้มาจากตรงนั้นก็เล่าสู่กันฟังตรงเนี้ย ว่า ตัวเขาเองเนี่ยเขาคิดว่า แต่เราในคูบัวของเขาเนี่ย มันเป็นเมืองที่ศักดิ์สิทธิ์เปรียบไปกับในเมืองลับแลนั่นแหละ เขามีของเก่าไว้อวด พ่อแม่พี่น้องที่มาจากที่อื่นไกลๆเพราะว่าเขามีคนอนุรักษ์อยู่อะถ้าบ่มีคนอนุรักษ์สิ่งพวกนี้ก็บ่ได้เกิดขึ้น เพื่อหันอย่างอาจารย์ด็อกเตอร์นี่นะเปิ้นก็ คิดอนุรักษ์ตรงนี้ไว้สรุปแล้วก็บ้านนั้นก็มาฮื้อบ้านนี้ก็มาฮื้อใส่ตู้มีชื่อนะ ไอ้ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็อู้มันด้วย อู้สมัยเก่าอู้แดงๆเอาไว้ดังรู้ว่าเขียนชื่อนามสกุลไว้ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเกี่ยวกับทาราวดี เพราะว่า เดี๋ยวขอย้อนไปที่วัดโขงเนี่ยนะที่เนินตรงเนี้ยโคกตรงเนี้ย เมื่อก่อน สุดเมื่อก่อนนี่ขาดความสมบูรณ์เอาใกล้ๆนี่แหละ เมืองทวารวดี ต้นไม้มันหกมันคุม ไอ้นี่ก็เกยหัน ยุคนั้นมันบ่ใหญ่บ่สูงขนาดนี้หรอกมันจะกบเกลื่อนหมดแล้วอาจารย์ คราวนี้ก็มาคุยกับอาจารย์ดร.อุดมสมพรว่าอาจารย์ ตัดเนี้ยมันเป็นเจ้าใดถึงได้ เมื่อก่อนเนี้ยขุดดินนี้ไปทิ้งที่ปุ้น เอาดินนี้ไปใส่ที่นั้น แล้วทำไมมันมีเม็ดกระปัดอยู่อาจารย์ครับเม็ดกระปัดเคยเห็นไหมเคยเม็ดกระปัดเพราะผมเอามาอยู่ในรถพวงนู้น ลืมใส่มาโชว์ <laughs> เสร็จแล้วเขาก็ถามว่าเอ๊ะนี่มันมาจากใดเนี่ยเป็น คนที่ฮู้แต่ฮู้พอๆกับอาจารย์เนี่ยอาจจะด้อยกว่าน้อยมึงคุยเปิ้นคุยผิดคุยถูกเขาก็จับตรงนั้นมา ว่า ติดเมืองโบราณคูบัวตอนเนี้ย ก็ผมก็ถามดร.ดวงสมพรมันมีพระมีเจ้ามาอย่างอยู่ตรงไหนพ่ออาจารย์ดร.ที่เมืองทวารวดีเนี่ย อาจารย์ดร.ดวงสมพรว่ามีนะเมื่อก่อนเคยหัน ไอ้สิ่งสลักหักพังเนี่ยสมัยก่อนมันทับถมปื้นดินมันมีเศียรพระนะ เศียรพระสมัยเก่า นี่อยู่ตรงฟาร์มเจ๊กหมีนะไอ้ฟาร์มงัวเนี่ยมีเศียรพระมีเศียรก็หมายว่าหัวพระ เป็นหัวพระ แล้วตอนเนี้ยเป็นก็ขุดได้ทองอ่ะนะ เวลา รถแมคโครมาตักดินตักมาอย่างสมัยเก่ามันได้ทองเอาไปขายที่เจ๊กในตลาดเนี่ย